ว่าเตะนี่ผิดปกติ เบิ่งพี่น้องครับ เสียได้หมดทุกหม่องครับ มีการ ตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องเช็ดต้องถูต้องล้างเพิ่น มื้อนี้ล้างบ่ได้ก็เช็ดเอาพี่น้องครับเพราะว่าสร้างความคุ้นเคย สร้างความคุ้นเคยแมงเหลียบก็มาแล้วพี่น้องครับ ปิดมุ้งได้แล้วออกเอาขี้ออกยัง เหลียบมาแล้ว เพิ่นก็สิสบายหูสบายตาเพิ่น โอเคไหมลูก นี่ครับคือการตื่นเช้าขึ้นต้องเช็ดต้องถูให้เพิ่น จักหน่อยล้างบ่ได้ก็ต้องเช็ดต้องถูเอา
ป่ะ เอ้ย
เคยจับ เคยจับฉีดยา
ยันจับหูติ
เอามุ้งลงเอามุ้งลงแมงวันเหลียบเข้ามาแล้ว แมงวันเต็มตึมเลยนี่ เปิดมุ้งช่องน้อยๆก็ได้เอาขี้ออกซื่อๆ ไปเปิดกว้างมันนี่เขามาหมดตัว